มาวันนี้แหละ
เออ
มีตามต่อ
นอน มา
เอ๊ะเลย
เลย วันนี้มีเวลางง
มาจะ4 โมง
ที่
ฮะ
ไอ้โดนฟาดมือมากี่มาไง
ตัดนานแล้ว
แต่ละตัว
มาเลยผมเติมพ่อไป
น้องกูจืดๆเนาะ
ยืนเหงานะคะ
แต่ละตัวน้องกูจืดๆเป็นยังไงก็ยิ่งไป
ไปละกู
ตอนนี้ให้กับไปนะเบอร์ไออาเจียนไอ้นี่ก็เนี่ยมอน
ที่
เอาวัดเตะไป
ผมนึกว่าซอบิ๊กเหรอ
นอนของวัด พอดีเยอะไปเลยยอดพี่เราพี่เตะ
ผมนึกว่าใส่บิ๊กเลย ผมมันบิ๊กเลย
ไอ้เรา ด้วย
ผมมันบิ๊ก
มามูเนี่ยก็ ไอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้บีเอให้บีว่าให้ว่า
ติดตามเพิ่มเติมได้นะครับหน้าร้านนะครับ
หน้าร้านยืนเหงาแล้วนะคะแม่เดี๋ยวอีกนะคะจะกลับกันแล้ว
เงียบเหงาแล้ว เมตตายาเมตตากล้วยได้ครับ
เมตตาย่าเพิ่มเติมได้นะค
ตา
เอ
ะ
แตงโมหางแก้ว
อกล้วย
ทำให้ทุกอย่างจ้าคุณแม่โอขอบพระคุณจ้า
น้ำมองไปเลยดีนะ ใหญ่ก็นี่
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ได้คนละ4มัดแม่สัก100มัดก็ได้นะคะแจกกันนะคะนี่ได้กันคนละ4มัดบางบ้านก็มาแต่เช้านะคะ บางบ้านก็มาแต่เช้านะคะจิ้มจิ้มได้นะคะอีกสัก100 200เหลือ515เมตตาได้นะคะ เย้เย้100มัดเย้
100 มัดคนละแปด
<laughs> ขอบพระคุณค่ะแม่บี100 100แจกกันอีกนะคะ เมื่อกี้ได้คนละ4มัด
กี่คนอะไรครับ
ไม่จัดละวันจริง
ครับว่ากี่คนครับ
เมื่อกี้ 11 12กับตาใหญ่ไง
ป้า
เมื่อกี้11ใช่ไหมตอนแรก12กับตาใหญ่
เกี่ยวแน่
จริงจริง
ขวัญใจ
เอาแน่
ใจไปแล้ว
เหมือนกันแล้ว
11เหมือนเดิม
จะลืมไป
11ก็ได้เท่าไหร่8เมื่อกี้ได้8เพราะว่าเมื่อกี้ได้4 50ก็ได้4ต่อไปคุณแม่บี2ค่ะ แม่นกสวัสดีค่ะ ต่อไปคุณค่ะแม่จ๋านะคะ100มัดได้คนละ8มัดนะคะได้กันนะ นะคะความหวังเราเริ่มมาแล้ว <laughs> ความหวังเราเริ่มมาอีกแล้วนะคะ515ลบ100อ่ะเหลือ4ท่านเท่านั้นนะคะ4ท่าน400มัด415 400มัดอ่ะ100มัดแบ่งกัน
ปิดเลยแม่เอาปิดเอามือปิดเลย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 
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ตบมือตบมือหน่อย
100 หารด้วยนะคะ หารด้วยเท่าไหร่หารด้วย11
ปิดเลยครับแม่พูดว่าจะได้มีกำลังใจ
ให้ขวัญใจก็ได้เนาะเพราะว่าขวัญใจก็เพิ่งไปให้ขวัญใจเขาไปเถอะ เขาเพิ่งได้เขาได้ไหมเขาได้4มัดให้ขวัญใจด้วยอ่ะ ให้ขวัญใจด้วยเพราะว่าเขาเพิ่งกลับเมื่อกี้เอง คนละ8มัดอ่ะคนละ8มัด เก็บให้ขวัญใจด้วย8มัดขวัญใจเพิ่งไปเมื่อกี้นะคะให้กันทุกคนเดี๋ยว จ้าเดี๋ยวบอกเขาคุณแม่กลองทองบอกขวัญใจด้วยนะคะด่าคุณแม่ว่าเขาเพิ่งไปเมื่อกี้นะคะ ก็เท่ากับหาร12ได้เท่ากับ8 18 2เป็น18คูณ12เท่ากับ96เหลือ4เหลือ4โยนหน้าร้านเลยเหลือ4มัดน่ะ เหลือ4มัดโยนหน้าร้าน ขอบพระคุณแม่ B2 นะคะมาเด้อท่านไหนจะสมทบนะคะเหลือ400 415ก็4ท่านท่านละ100ท่านละ100มาค่ะคุณแม่ท่านไหนจะสมทบนะคะขอบพระคุณจากคุณแม่โซดา ขอบพระคุณคุณแม่ B2 นะคะกราบขอบพระคุณจ้า กราบขอบพระคุณคุณแม่ B2 เมตตาแจกอีก100มัดนะคะหน้าร้านกราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะธุรกิจปังๆมีคะแนนล้นเหลือนะคะกราบขอบพระคุณจ้าคุณแม่ คนละ8มัดเก็บไว้ให้ขวัญใจด้วยนะคะ โยนมา4มัดให้4มัดตาใหญ่4มัด เพราะว่าเศษมัน4มัดโยนให้หน้าร้าน โอเคแล้วนั้นก็ได้8 12บ้าน จ้าคุณแม่ก็ยังดีมากแล้วนะคะได้คนละ10กว่าบาทนี่ก็ถือว่าโชคดีแล้ว แม่นกดู จำนวนช้างนาออกทุกปี
อีกที่เหลือไทย เหลือ6 มัด โอ้12
นั่นนี่แหละ จุจุไม่ได้ทุกตา
เอา
เดี๋ยวรอวันนั้น
ไปแยกกันเลย
<laughs> แม่อย่าพูดอย่างนั้นเลยนะคะ ให้คุณแม่มีคะแนนล้นเหลือ ให้แม่มีคะแนนล้นเหลือนะแม่กำไรส่วนหนึ่งก็แบ่งมาช่วยทำบุญนะคะชาวช้างทำบุญแจกอาหารน้องช้างนะคะ เนี่ยนะคะแบ่งกัน
ฮะโอฮะโอ
กราบขอบพระคุณค่ะคุณแม่ B2 เมตตาแจกอีก100มัดนะคะให้ทุกๆบ้านทุกๆเชือกบุญหนุนนำรวยๆปังๆนะคะคุณแม่กราบขอบพระคุณจ้าแม่จ๋า มาค่ะคุณแม่ท่านไหนจะแจกอีกนะคะสัก100มัด100มัด4ท่าน4ท่าน แต่ใหญ่เอาไปแล้ว เดี๋ยวของขวัญใจด้วยเด้อขวัญใจ ขวัญใจเข้าไปเมื่อกี้ คุณแม่ B ของคุณแม่ B2 เมตตาแจกอีก100มัดนะคะหน้าร้านค่ะ ขอบคุณ เพิ่มเติมได้นะคะ มาค่ะคุณแม่จ๋าเหลือ 415 มัด เหลือ 415 มัดท่านไหนจะสมทบหน้าร้านอีกนะคะ หรืออยากจะเมตตาบ้านไหนก็เรียนเชิญจ้า เดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์กันนะคะ บ่าย 2:30 ออเดอร์แค่ติงลี่ยายแหลวแล้วก็ร่ำรวย ที่เหลือก็เป็นลั่นเล่พเนจรแถวไหนดี 400 กว่ามัด เพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงนะคะ จะไปละ
ปิดเลยครับแม่ครับ400 มัดปิดเลยครับแจกหน้าร้านได้ครับคุณแม่ครับ แจกตาจ๋องเลยครับ
<laughs>
ตาจ๋อง บอกแล้วว่า
เอ็นดูเพิ่มเติมได้นะคะ ตาจ่องทำอะไร มันเอาไปจุดไปกระแตะบ้าตะบือ จุกันไปจุบังโดน จุกันไปปะเปื้อ ไอ้กวนไหนเองกันไป
เรียบร้อย เน้น ที่ว่ามีลงว่า
มันจำกระเด็กกะปกกระเด็กกะแล้วกระเด็กกะ
อ๋อ
แล้วกระเด็กกะ
เด็กน้องฮะ
เด็กหน้าปากกาไงว่าคันเพลงบะบิจะ
เด็กน้องไปบวยมันบวยยังด้วยอ่ะที่เรา ไปเติมหน้าให้เติมเนี่ย เดียวเนาะ ให้เด้อ
อันนั้นใคร